คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ เช่นเคยครับ ผมมาที่เกมยิงปลาครับ แล้วก็จะเจอค่ายเกม kagaming ครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นตัวเกมประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะไปที่ Golden Dragon ครับ ไม่ได้เข้าหลายวันแล้วเข้าไปดูกันครับ เข้ามาแล้วครับ ไปดูครับ ห้องบรอนนะครับ ห้องแรก ห้องที่สองห้องเงิน ห้องที่สามห้องทองครับ เราไปห้องแรกครับ ห้องบอลครับ ราคาต่ำสุดนะครับ ซ้ายขวาอย่าลืมนะครับ อย่าไปโดนนะครับ ตัวเล็งอย่าไปโดนนะครับ โหมดถึงจะเปลี่ยนนะครับ ผมอยู่ไหน ผมอยู่ไหน ผมอยู่นี่ครับ นี่มุมขวาล่างนะครับ ผมขอเริ่มที่หนึ่งบาทนะครับ ผมเริ่มที่หนึ่งบาท จะพาเต่าไปครับ นี่เต่ามาหนึ่งร้อยบาทครับ เต่าหนึ่งร้อยบาท โอ้โอ้นี่เท่าไหร่ ไอ้ทุนผมมาแล้วครับหนึ่งร้อย เต่ามังกรเท่าไหร่ครับ ปลาปลาวานปลาวาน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 โอ้วาน วาน วาน เงือก เงือกสองร้อยครับ เงือกสองร้อย เงือกสองร้อย เอามังกรอะไรอ่ะนี่มังกรอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรมาอีกแปดสิบ มังกรอะไร แปดสิบมังกรอะไรครับสามสิบห้ามังกรอะไรครับ มังกรจะโดนผมไหมมังกร มังกรโดนผมครับสามร้อย อู้ ไปครับพี่น้อง อันนี้ผมไม่ยิงนะ ผมบอกเลยยิงยากครับอันนี้ยิงยาก ขอโทษขอโทษที่มันไปโดนจริงๆยิงยากจริงๆครับ มันยิงยากจริง เหมือนกับฟิตปลาเหมือนเข้าห้องฟิตจัดแล้วเขาตายยากเอาไปครับ ดูปลาวานครับปลาวานสีทอง อุ้ย ดูปลาวานสีทองกันครับสีเหลืองตายไหมตายไหมตายไหมตายดิ เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะมาจากไหนอ่ะ ไปครับ ไปครับเอาอีกแล้ว นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมยิงแตกยากมาก ตัวใหญ่โอเคครับ ตัวใหญ่ไม่แตก ครับตอนนี้ผมอยู่ที่พันสามนะผมบวกกันนะ บวกกันนะ นี่อะไรมาหนึ่งร้อยครับ เปลี่ยนโหมดผมทำไม เงือกมา เงือกมา จะเงือกหรือมังกรดีครับ ตรงนี้มีให้เลือก นี่ครับต้องยิงอย่างนี้ครับต้องยิงอย่างนี้ครับต้องยิงอย่างนี้ครับ ยิงอย่างนี้ครับ เลือกเอาครับเลือกเอาเลยตอนนี้ ไม่แตกให้เราแล้ว โอ้ พอระเบิดแล้วเป็นน้ำแข็งนี่ทุกทีเลยโอเคครับวันนี้ผมบวกแล้วผมต้องถอนแล้วครับ อะไรที่เกิดขึ้นข้างหน้าผมไม่รู้นะ ผมถอนก่อนวันนี้ผมบวกแล้วครับงบผมห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เหลือตอนนี้เท่าไหร่หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทใครจะตามเข้ามาก็ได้นะครับใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่นะครับ กดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนให้เซียนด้วยนะครับเซียนยิงปลาหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคเรามาช่วยกันยิงนะครับ ตามเข้ามาครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ